เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เรือตรงนี้หนุ่มวิบวิบแต่ทำอะไรไม่ได้อะ
ไม่ทำอะไรไม่ได้
วิ่งแรง
มันยิงแล้วมันมันยิงเออมันโด ใช่เลย เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว มันฟังกูไปอ่ะ เอามาแล้วสองหนึ่ง นั่น ปลาทิ้งปลาทิ้ง
ปลาไหลปลาไหล
อะไรตรงนี้ดู วัดช่วยไปเลยไปละซักนะ
สักร้อยฮะ
หน่วยนายซักด้วยนะ ซักกระเขือง มาเราดูงาน สายยาตาเลยดูงานนี้ มันเล่นกว่าเจ็บมัน วิ่งวิ่งวิ่ง เล่นบอลวิ่งตามหลังเพื่อนเลยก็
ตุ๊ดเลย
เฮ้ย
โอ้ย
พูดไม่ทันเจ็บเพราะไง
ตัวตะแกรงตะกร้าตะกร้า ตัวกูชกเลย ผมไม่ยอมเลื่อนไม่ยอมออกโอ้ย มันไม่ออกไม่ออกสักอย่างอ่ะทำไมมันเหรอตัวเจ๊งเหรอเอ้ย
ใช่ตัวจริงเลย
โดดเคยถอดเสื้อตั้งหมดนะ
ไอ้บอลนั่นแหละ เบิร์ด
เรียนได้อย่าสักฟื้น จะแพ้นั่นทุบไปเลยลุงด้วย สิบบาทก็เสียตังค์เหมือนกันนะ โอ้บอลนี่ไม่ทัน ไม่ทันเลยไม่ทันเลย มันไม่หาที่ว่างไง น่ะ
มัน
กองหน้าต้องวิ่งไปเลย
มันเดินมันวิ่งมั่วมันวิ่ง
นั่นแหละกูชี้กูชี้กูชี้ส่งมาทางนี้
<laughs> โอ้
ชาชิแป้งเลย
อย่ารอรู้แล้วก็ดอวิ่งเมารู้เลย มันรอ ประตูไม่ออกนี่ดู ประตูไม่ออกเมายืนตรงประตูอย่างเดียว ประตูสำคัญต้องขอยบอกเพื่อนใช่ไหมรอลุดมัดแล้วมึงเอ้ย พวกคนนี้ยังเหยียดไหม ไปแข่งกับเพื่อนตามไปเลยแล้วอายมันเลย
ไม่ส่งให้ดูอันไหน
โอ้พี่พี่ไงแบบนี้โรนัลโด
ตัวนี้
เล่นเกาคนมันเล่นคนเดียวแล้ว
ประตูหลังขึ้นหน้า นี่สองคนเปิดได้นี่ ไม่ยอมเปิด
ยิงเออไปนั่นแหละเว้ย เออ
ไม่แรงซะแล้วสักนะ
เอาสามสองเออ
โอ้ยถูกนะ ชักเลย
นี่นี่เดี๋ยวเล่นเป็นหนึ่ง อะไรมึง ชัดอย่างเดียวมันเป็นอะไรไม่รู้เหมือนให้ไม่รู้ไปเกี่ยวให้ลูกไปไปก่อน
แตกได้แตกไปทางนั้นนะ
จุก้า เปลี่ยนเปลี่ยนออกตัวนี้ ไม่ไหวแล้วแบบนี้ เบาเสียตังค์ไปหลายล้านซื้อตัวมึงมาเล่นเดา พาไปเล่นตลกเลยเดาเล่นบอลแก้บอลได้เนี่ยมึงเนี่ย เอาหาที่ว่างหาที่ว่างหาที่ว่าง อย่าไปยื่นรอรู้กันไม่ได้ ยื่นรอรู้กันนะวันนี้